สวัสดีค่ะนะคะ คลิปนี้อยู่กับบุ๋มอิ๋มค่ะ ที่รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีนั่นเองนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ รวมไปถึงวันนี้เรามีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ในส่วนตัวนะคะ รถยนต์ไปใช้นะคะ มือสองคุณภาพดี แนะนำเลยค่ะ ที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเรานั่นเองค่ะ และแน่นอนคลิปนี้นะคะ เรามีในส่วนของรถยนต์หนึ่งคันที่วันนี้จะมารีวิวแนะนำกันนั่นเองนะคะใครมองหาเป็นรถขนาดใหญ่นะ วันนี้ในส่วนตัว SUV คันนี้แนะนำเลยค่ะนะคะ ISUZU MU-X นั่นเองสีเทานะ สวยแบบนี้กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมอย่างนี้ค่ะ ลูกค้านะจ๊ะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟมาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์นะคะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้รถปี 2016 นะคะ รถปี 2016 เครื่องยนต์นะคะ 3.0 Blue Power นั่นเองนะคะ ล้อยางนะคะ โอ้สวยมากค่ะ แม็กนะคะ ดูอ่ะเป็นใหม่แล้วแบบทรงสปอร์ตนะคะ ตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็มีบันไดข้างขึ้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะคะคันนี้นะคะ มีในส่วนของตัวกล้องนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ นะจ๊ะ ISUZU MU-X นะคะ ปี 2016 คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะว่า คันนี้เนี่ยนะคะ มีฟังก์ชันอะไรด้านในบ้างนะคะ มาดูภายในกันนะคะคันนี้ นะคะ สวยงามนะคะ ใหม่มากนะคะ คือสะอาดมากใหม่มาก เดี๋ยวขออนุญาต ไอเราก็ควานหาตั้งนานเนาะคันนี้เป็นไฟฟ้าค่ะคุณลูกค้าค่ะ เล่นไปประมาณสัก3 นาที <laughs> นะเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้านะคะ ในส่วนของตัวเบาะด้านหน้าคนขับนะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงฝั่งคอนโซลบ้างนะคะ เตรียมเปิดรอไว้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะฝั่งนี้นะคะ มีในส่วนของช่องใส่ของนะคะ2ช่องนะคะ ตรงนู้นเป็นช่องวางแก้วนะคะ นะคะแล้วก็ นะคะคันนี้มาพร้อมกับแอร์แบ็ก2ที่นั่งนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ แล้วก็ฝั่งคนขับนะคะนะคะ มา2ลูกนะคะ คอนโซลกลางบ้างนะคะ ตัวนี้ก็ข้างบนก็ใส่ของได้นะคะ ตัวนี้นะคะ นะคะ แล้วก็เครื่องเล่นนะคะ หน้าจอนะคะคันนี้นะคะ ก็สามารถบลูทูธเชื่อมต่อได้นะคะ ไม่ได้เชื่อมต่อนี่นะคะ ก็เล่นมีเดียนะคะ ฟังเพลงได้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ตัวนี้นะจ๊ะก็มีเดียนะคะ ก็เล่น AM FM CD เชื่อมต่อสาย USB iPod HDMI AUX หรือจะเป็นเชื่อมต่อนะคะ ฟังจากโทรศัพท์บลูทูธกับโทรศัพท์เราก็ได้นะคะ เล่น CD ได้นะคะ มาถึงในส่วนของด้านล่างบ้างนะคะ ในส่วนของแผงแอร์นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นแบบมือหมุนปรับนะคะ ตรงนี้ได้นะคะแล้วก็สามารถปรับเลือกโหมดต่างๆได้นะคะ เลือกแรงลม เลือกโหมดว่าจะ ให้แอร์ส่องตรงไหนนะคะได้นะคะ แรงลมด้านนี้นะคะโอเค เย็นฉ่ำชื่นใจมากค่ะ รถใหม่นะปี 2016 นะคะคันนี้เกียร์ออโต้นะจ๊ะ แล้วก็มีช่องใส่ของนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังบ้างนะคะคันนี้นะคะเป็นเบาะสีดำนะคะเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วก็มีในส่วนของแอร์ทั้ง 3 ตอนเลยนะคะเราก็มาพร้อมกับนะคะ ไม่ลงค่ะนะคะ เป็นในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้ได้แล้วก็สามารถด้าน ฝั่งตอนที่ 2 ก็คือสามารถปรับแอร์เป็นของตัวเองได้เลยนะคะ นี่ตรงนี้ โอเคค่ะเผื่อไม่เห็นนะคะลองชี้ให้พวงมาลัยบ้างนะคะพวงมาลัยก็มาพร้อมกับ multifunction นะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มปรับเสียง volume ได้นะคะ เลือกโหมดต่างๆ เปลี่ยนช่อง channel ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ฝั่งนี้เหมือนกันนะ ฝั่งนี้มาพร้อมกับ Cruise Control นะคะ ก็เพิ่มความเร็วนะคะ แล้วก็ลดความเร็วได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะ ก็ set on off ตรงนี้ได้ โอเค อ่ะ เมื่อกี้แอบเห็นนะคะ ตัวนี้คันนี้ค่ะ ปี 2016 แล้วก็กุญแจเป็น keyless นะคะ แล้วก็มีส่วนของตัว push start นะคะโอเคค่ะ คันนี้ฟังก์ชันคือครบครันใช้งานได้แบบ รอบเลยนะคะ แล้วก็กระจกก็ไฟฟ้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปราคากันนะคะ มีให้เล่นเยอะก็จะเยอะนิดนึงเปิดได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ มานะคะ มาสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นอีกทีนึงนะคะสำหรับตัว ISUZU MU-X สีเทาคันนี้ปี 2016 เครื่องยนต์นะคะ 3.0 Blue Power คันนี้ราคาพิเศษนะคะ อยู่ที่ 859,000 บาทนะคะ 859,000 บาท เห็นราคาแบบนี้นะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะที่เต็นท์รถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเรา ใครที่สนใจมองหาเป็น SUV นะคะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์แบบเกียร์ออโต้เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ราคาเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไงก็ทักติดต่อมาทางเซลล์หรือว่าแอดมินที่เพจรถบ้านน้องปายสาขาบางพลีของเราได้เลยค่ะ